โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน Match Amazing Thailand อีกเช่นเคยนะทุกคนวันนี้ มาเป็นผู้ชมนะ หรือเป็นผู้จัดการแข่งขันนั่นเอง อยู่กับ เอ็ม เจ วัน ที วี หรือน้องตูนอีกเช่นเคยนะ วันนี้อยู่กับผู้เข้าแข่งขันหน่องโบ๊ททีวีกับ K2J นะครับอ้าวมาครับก็เปิดกันไปหนึ่งเม็ดแล้ว อีกหนึ่งเม็ดครับ K2J นะสเต็ปนี้โอ้โหไม่ไหวเลยทุกคน ยังไงยังไงจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงยังไงครับนี่อ่ามาดูฝั่งของ BOATBUI กันบ้างอ้าวฟังอะไรวะอ้าวยังไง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 ครับยังไงนอนนอนลุกยิงครับจังหวะนี้แน่นอนอ้าวอ้าวไม่ไม่อ้าวไม่ยิงเหรอเนี่ยโอ้ภาคไวไปโอ้ไม่ไหวเลยนะมาดูฝั่งของ K2J กันบ้างนี่สเต็ปตั้งไอวอลนะครับอ่าโอ้ผิวเกินก็ผิวเกินพี่แกก็ผิวเกินนะหนึ่งเม็ดไม่โดนอีกหนึ่งเม็ดโดนครับจังหวะนี้ยังไงกระโดดยิง headshot เอ้ยโอ้เป็น win แรกก็เป็นของ K2J นะมาดูทาง BOATBUI กันบ้างอ่าเขาได้ซื้อปืนลูกซองแล้วก็เห็ดหนึ่งอันสองควงนะครับไม่มี skin นะน้องโบ๊ทนี่เป็นคนที่ผมรู้จักมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันไปรู้จักกันได้ไงแล้วเรามาดูฝั่งของ K2J กันบ้างนะเขาอ้าวเขาไม่ได้ซื้อลูกซองมาเขาใช้เป็น Desert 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 เหรอวะ Desert Eagle เหรอจำไม่ได้อ้าวโดนไปหนึ่งเม็ดครับโคตรเจ็บเลยครับ K2J โอ้โหอ่ามาดูฝั่งของ BOATBUI กันบ้างน้องโบ๊ทนี่พ่อเขาไม่ได้โม้นะแต่ลูกก็ไม่ได้โม้แหละเนี่ยดูนี่นี่ยิงไว้หนึ่งเม็ดเฮ้ยอะไรครับเนี่ย K2J โปรหรือเปล่าถ้าใครอยากรู้นะครับว่า K2J โปรหรือเปล่าก็ไปติดตามได้ที่เพจ K2J ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ดูนะเออและสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วไปดูฝั่งของ K2J กันต่อเลยนี่ K2J ตัวจริงนะ Perfectshot ด้วยนะส่วน BOATBUI อยู่แค่แล้วว่าลืมจำไม่ได้สำหรับใครที่อยากเข้าแคนคำสิงนะตอนนี้สาขาคำสิงนี่ได้ยุบไปแล้วนะเดี๋ยวอนาคตไม่แน่นะรอติดตามได้นะทุกคนนี่ครับน้องโบ๊ทยังไงตั้งไอวอลตั้งไอวอล ยิงเฮ้ย โอ้น้องโบ๊ทผมโคตรเก่งเลยครับทุกคน ยิง K2J ได้ด้วย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โคตรเก่งเลยว่ะน้องโบ๊ททีวี โอ้กระตุกกระตุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าฝ่าอย่าฝ่ากระตุกไง นะครับ แคน Perfectshot ของจริงนะทุกคน นี่น้องมาดูฝั่งของน้องโบ๊ทกันบ้าง K2J ได้ดักรอไว้ตรงนี้นะครับ โอ้พี่ยิ้มอย่าเพิ่ง stream ดิโอ้ไม่ไหวเลย นะ BOATBUI มาแล้วครับ ทาง K2J จะทำไง K2J วิ่งตั้งไอวอล วิ่งตั้งไอวอล ฮะสับปืนติดไอวอลครับจังหวะนี้ อุ้ยแต่ทางของ K2J นี่มี skin นะครับบวกแม่นยำเปล่าวะเออน่าจะแม่นแม่นยำปะ ทำไม่ได้ทุกคน วิ่งจังหวะนี้วิ่งทีแรกเฮ้ย น้องโบ๊ทของผมทำได้สวยงาม โอ้โห น้องโบ๊ทวิ่งยิงหัว K2J อีกแล้วนะ เก่งมากน้องรัก นะทางโบ๊ทได้ซื้อ เอส เค เอส ส่วน K2J จะซื้อปืนอะไร Desert กับลูกซองควงนะครับ นะมาดูฝั่งของ K2J ต่อกันเลย ไปดูน้องโบ๊ทบ้างแล้วกัน เห็นยืนนิ่งเลย อ่ายังไงยังไงหมุนหมุนเมาส์หลอนหรือเปล่า อ่ะครับ อ่าโบ๊ท BOATBUI ได้วิ่งมาแล้ว เออทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้า เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ถ้า เอ่อ ทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่า BOATBUI รู้ปะ แฮ่ทุกคนก็สงสัยกันละเซ่ พี่ไม่รู้เหมือนกันหยอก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  เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าไปดูเกมกันก่อน อ้าวตั้งไอวอลยังไง ยิงตั้งตั้ง รู้สึกว่าโบ๊ทนี่หล่นนะเนี่ยหล่นนะเนี่ยหล่นนะเนี่ย โอ้โห โคตรคม K2J โคตรคมเฮ้ย ไม่ไหวเลย อ่าทำไมโบ๊ทถึงต้องชื่อ BOATBUI นะคือ เวลาโบ๊ทไปโรงเรียนอ่ะเขาจะบอกผมว่า เวลาไปโรงเรียนเพื่อนเขา ชอบเรียกว่า BOATBUI เพราะขนเหมือนลิงเหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกผมมานะอือ เอามาดูฝั่งของโบ๊ทน้องโบ๊ทกันมั่งนะกัน อ๋อ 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 วิ่งสิลูก วิ่งสิ อ่า ตั้งวันนี้ได้ตั้งไอวอลไปแล้ว ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สองสาม นะครับ โบ๊ทได้สามส่วน K2J ได้สาม เอ้ย ไม่ใช่ โบ๊ทได้สองส่วน K2J ได้สามนะครับ จังหวะนี้ยังไงน้องโบ๊ท อัดตัวไปหนึ่งเม็ดครับ อือหือ ยิงไม่ออก กระสุนมันดื้อนะ มาดูฝั่งของ K2J กันบ้าง วิ่งเหมือนกัน วิ่งเอาวิ่งเอาเลย เฮ้ย โอ้ my god ยิงหัวอีกแล้ว K2J ไม่ไหวเลย มาดูฝั่งของน้องโบ๊ทกันบ้างนะ เขาได้ซื้อ ลูกซอง เอส เค เอส นะ แต่ไม่ได้ซื้อ Desertอังกี้ เอ้ย ไม่ใช่ Eagle นะ ของฝั่งของ K2J ใช้ลูกซองกับ Desert เหมือนเดิม ยืนนิ่งเลย อ้าว มาแล้ว วิ่งมาแล้ว K2J วิ่งมาแล้วครับทุกคน นี่นี่ตั้งไอวอล นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ยิง ยิงนั่งตั้ง ยิงนั่งตั้งนะ ซึ่งผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันทุกคน จังหวะนี้ไง อุ๊ยอุ๊ยเข้าหัว ซิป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  ทุกคน มาดูฝั่งของน้องโบ๊ทกันบ้าง อุ๊ย ไม่ซิปนะ หมวกเกือบแตกนะ โอ้โห เอาเรื่อง เห็นแค่ซิปซิป แต่ หมวกเกือบแตก อัดไปหนึ่งเม็ดครับ จังหวะนี้ยังไง อุ้ยติดไอวอลติดไอวอล ยิงตั้ง เอายิงไม่โดน ยิงไม่โดน ดูฝั่งของ K2J กันบ้าง เฮ้ย มาดูปุ๊บ โอ้โห โคตรคม เฮ้ย เอาเรื่องอันนี้ โอ้โห คมจัด เดี๋ยวฟังของน้องโบ๊ทกันบ้างนะทุกคน อ้าว ลูเปอร์ ลูเปอร์อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ลูเปอร์ เดี๋ยวค่อยไปดูเจ้าเด้อ นะครับ K2J ยังไง มาลงทุ่งหญ้าสเวนเดอร์ สเวนด้า ยามาฮ่า บิ๊กไบค์ เฮ้อ ยังไงน้องโบ๊ท น้องโบ๊ทตั้งไอวอลแล้ว ยังไง ตั้งไอวอล ลูกซองอะ ถือลูกซองยังหวะนี้ ยังไง รู้สึกน้องโบ๊ทเขาลนๆนะครับ นี่นี่ ยิงไปหนึ่งเม็ด สองเม็ด น้องโบ๊ทเอาหน่อยน้องโบ๊ท น้องรัก ยังไงน้องโบ๊ทเขาดูโลๆนะครับทุกคน เขายิงครับยิงไม่โดนครับติดไอวอลหนึ่งเม็ดไปครับ ยังไง มาดูฝั่งของ K2J กันบ้างอุ้ย K2J เจ็บหนักครับ เหลือสี่สิบสี่นะ ตั้งไอวอลวิ่งตั้ง แต่ K2J นี่เขาอะไรวะอดีตแกรนด์มาสเตอร์ top หกของประเทศไม่ใช่อุ้ยอุ้ยเหลือสิบเอ็ดครับทุกคนเหลือสิบเอ็ด โอ้โหโหเจ็บอู้ ไม่เป็นไรน้องโบ๊ท อ๋อนะ น้องโบ๊ทตีตื้นมาได้นะทุกคน K2J ได้ซื้อมาเป็นเกาะสามหมวกสองแล้วก็ลูกซองแล้วก็ดีเซอร์อีกเช่นเคยนะ เขาไม่ซื้อ เอส เค เอส มาหรอ เขาวิ่งตั้งไอบอลแล้ว ยังไง ดูฝั่งของ K2J กันบ้าง K2J ยังไง ตอนนี้เนอะเขาน่าจะ เขาไม่น่าเล่นวงกันหรอกมั้ง นี่อุ๊ยอุ๊ย เจ็บเจ็บน้องโบ๊ทเจ็บ โอ้โห น้องโบ๊ทเจ็บ แดงเตอะเลย ดูของน้องโบ๊ทกันบ้างละกันนะเผื่อ แบบ ยิงหัว K2J เงี้ยไฮไลท์เลย โบ๊ทเอาหน่อยครับจังหวะนี้ยังไง BOATBUI BOATBUI เบอร์สิบ น้องโบ๊ทดูลนๆนะครับอืมอัดไปหนึ่งเม็ดครับมาดูฝั่งของ K2J กันบ้างอุ้ย K2J เหลือสามสิบหกเองทุกคน ยังไงจังหวะนี้ มาดูฝั่งของน้องโบ๊ทละกัน นี่สเต็ปนอนยิง ยิงหัวกูแตกไปหลายตัวแล้ว เอาไม่ยิงเหรอ ตั้งไอวอลเลย นี่ยิงตั้งอ่ะยังไงยังไงโดนไปหนึ่งเม็ดครับ K2J K2J ยิงโดนหนึ่งเม็ด ดูฝ่ายของ K2J กันบ้าง ถ้าผมพูดไม่ค่อยคล่องหรืออะไรผมก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีแบบตื่นเต้นไง คนดังเขาหนึ่งหนึ่งกัน ยังไงจังหวะนี้ K2J ขออภัยด้วยนะที่ไม่มีเสียงอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย K2J เจ็บ ยังไงยังไง ยิงยิงอุ๊ย K2J เหมือนจะไม่มียาแล้วนะครับ BOATBUI ยิงไป นะครับ โอ้ สี่ห้านะครับ สกอร์ สกอร์สี่ห้าน้องโบ๊ทจะตีตื้นเป็น น้องโบ๊ทจะแซงเป็นหกห้าได้หรือไม่ต้องไปติดตามกันนะครับทุกคน จังหวะนี้ยังไง วิ่งมาแล้ว วิ่งขึ้นมาชั้นบนนะครับ น้องโบ๊ท ฝ่าย K2J ก็ตั้งไอ้บอลรอแล้วนะครับ วันนี้ยังไง น้องโบ๊ทโคตรลนเลยครับจังหวะนี้ ยิงน้องโบ๊ทยิง อ้าวน่าจังหวะนี้ อ้าว K2J K2J ชนะครับทุกคน